สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขปู่สี่สิบก่อนเที่ยงโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมถ้าใครอยากเข้ากลุ่มครับผมเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code หน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะนี่ครับผมลายซื้อครับผมอันนี้ลายซื้อเมครัวฝากมาครับผมนี่ครับลายซื้อผมครับผมไม่ให้ปูเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะครับผมปู
เจริญพร
สาธุครับผมมาย้ำโค้งสุดท้ายของปูสี่สิบครับผมก่อนเที่ยงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมนะปูครับผมเป็นในปูกันเนี่ยปูเป็นแต่เขาปะครับผม
ส่งคือ
<laughs>
<laughs>
แล้วปูฟันดีปะปูครับผม
ฝันได้ดี
แม่นปะครับฝันดี
ฝันว่า
คือว่าฝันดีปู
ฝันว่าเขาเจ้าถือถุงเนื้อมาถวายนะ
ฝันว่าเขาเจ้าถือถุงเนี่ยมาถวาย
แม่น
อ๋อครับผม
เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่
เนื้อเป็นก้อนเป็นก้อน
เนื้อ เนื้อสันย่างดีกว่าล่ะ
ครับผมปูนี่ครับเลขปูครับผมเนาะย้ำเลขปูให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม
ยังคงเดิมตัวเฮารูดหลักสิบ
รูดหลักสิบ
แม่นสิบ
หลักสิบ
หลักสิบมันจะมีสามมีสี่แต่ว่าเฮาเน้นสี่ไปเลยนะ
เน้นที่สี่
แม่น
อ๋อครับผมหลักสิบมีสามกับสี่ครับผมตัวเน้นสี่ครับหลักสิบล่างครับผมเนาะ
เจ็ดกับแปดมาตัวล่าง
เจ็ดกับแปดมาตัวล่าง
เลขจับใส่ตัวนี้เน้นเอาแต่ตัวในวงกลมออกมา
ครับผมปู
นะจะเป็นสองคู่
สี่เจ็ดสี่แปด
แต่ว่าเขาเน้นไปที่สี่แปด
เน้นที่สี่แปดบนในปูบนในปู
ส่วนบน
ครับผม
หลักสิบเก้า
หลักสิบเก้า
มันเคยเดินยาวแต่เนาะสี่งวดเป็นงวดที่สี่สิบสาม
งวดที่สี่สิบสาม
เก้า
ระหว่างเก้าสามกับเก้าเจ็ดปูครับผมคือวงกลมสองตัวปู
ตัวนี้นี่มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบห้าเขาเอา
งวดยี่สิบห้า
สามสี่หกใช่ไหมว่าจับไหม
ครับผมปู
มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบห้าถ้าเอาเอาอีเลของมันน่ะมันหลักหน่วยเจ็ดตัวเดียว
หลักหน่วยเจ็ดตัวเดียว
หลักสิบเก้าตัวเดียว
หลักสิบเก้าตัวเดียว
แมน
เก้าเจ็ด
มันเดินยาวเขาเลยเอาตัวนี้มาจับแทน
ครับผมปู
ปกติมันจะเป็นตัวเดียว
อ๋อปกติปูแบครับผมเนาะจะเป็นตัวเดียวครับผมเก้าเจ็ดครับผม
นี่มันจะเป็นสามสูตรหลักหน่วย
ครับผม
หลักหลักหน่วยสูตรสูตรที่หนึ่งนี่มันจะเป็นห้าเจ็ดแปดงวดที่สี่สิบ
ครับผม
สูตรที่สองนี่หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
งวด ที่สี่สิบหลักหน่วยดิ
งวดที่สี่สิบหลักหน่วย
แมนมันสูตรที่สามเจ็ดศูนย์สามมาตัวงวดที่สี่สิบมันงวดที่สี่สิบทั้ง
เจ็ดศูนย์สามมาตัวงวดที่สี่สิบแล้วปูเราสามสี่หกเนี่ยปูหลักหน่วยครับผม
นี่แหละอันตัวตัวนี้มันออกน้ำกัน
ครับผมปู
เขาดึงออกจากสูตรนะ จากจากล็อกมันนะ
อ๋อ ครับผม
กันเขาเน้นก็เน้นเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เพราะว่าสามสูตรส้นมันจะ ห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สาม
แปดหกเจ็ด อ๋อ
ส้นกันที่สามเป็นบ่
ชนที่เจ็ดปู
ส้นส้นมาแล้วสามสิบเก้างวดงวดนี้งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่สิบ
ครับผม ครับผมปู
มันได้เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวหลักหน่วยบนครับผมเนาะ
แม่น
เด่นที่เจ็ดตัวเดียวครับผม ต่อตัวร่อง สามสี่หกที่ปู
แม่น
ครับผม
ตัว เก้านี่เป็นงวดที่นี่ห้องห้องตามสูตรนะ
ครับผมปู
มันจะเป็นงวดที่สี่สิบสามเก้าหลักสิบตัวเดียว
งวดที่สี่สิบสามเก้าหลักสิบตัวเดียว
นั่นแหละ หน่วย เจ็ด หน่วยเด่นที่เจ็ดตัวเดียวงวดที่สี่สิบ
ครับผม
เขาเรียกงวดที่สี่สิบกับงวดที่สี่สิบสามอันนี้งวดที่สี่สิบสาม
ครับผมปู
เจ็ดตัวเดียวนี่งวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบ
แอน
อืม แต่ว่าหลักสิบล่างเนี่ยปูเดินดีวะปู
เดินเดินดีหลักสิบล่าง
เดินดี
เดินดียังไม่หลุด
หลักสิบล่างสี่เม็ดเดียวจีปู
แมน
สี่เจ็ดสี่แปดวงกลมที่สี่แปดล่าง บนวงกลมที่เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสามครับผมเนาะ นี่ครับผม
แต่เขาบอกประมาทเท่ากับเอาสูตรที่หนึ่งก็ได้ห้าเจ็ดแปดมาตัว
ครับ ห้าเจ็ดแปดมาหนึ่งตัว
เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด
อ๋อเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด
สูตรที่สองเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเก้าไปสินะ
ครับผมปู
สูตรที่สามกับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าศูนย์เก้าสาม
นั่นล่ะ
อืม
เอาผมจะว่า สามสูตรเนี่ยคันสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดมันบ่มาตัวนี้ดิ
ครับผมปู
เออมันจะมา คันเอาสองสูตรซ้อนนี่มันจะเป็น เจ็ดตัวเดียวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมปู
คันเอาตัวนี้มาซ้อนตัวนี้ ก็เจ็ดตัวเดียวคือเรา
เจ็ดตัวเดียวคือเก่า
แม่น
ครับผม เจ็ดตัวเดียวครับผมเนาะหลักหน่วยครับผมเด่นที่เจ็ดบนครับผมเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ หลักสิบเก้าหลักเจ็ดหน่วยเน้นเก้าเจ็ดตัวร่องเก้าสามเก้าสี่เก้าหกครับผม แล้วปูซีมันใส่ปูซีมาปู
อันที่ว่าคือเก้าสาม ฮะ
ซีมันจะใส่ซีมันนี่เก้าซีนะ
คือคือมันมันมาจากล็อกสิบหกตัวนะ
คือมันมี อ๋อ
จากล็อกสิบหกตัว
ครับผม
สิบหกคู่ตรงนะ
มือขึ้นครับผมเนาะเลขเล่าออกหกสี่เก้าครับผมบนแน่ครับผมเนาะ
กัน
อาจจะตามกันมากครับผม นี่ครับ ปูระว่างบนกับล่างเนี่ยปู อันใดที่ว่า ไม่แห้งครับผม
ดีทั้ง ดีทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ล่างนี่มันสิเป็นงวดที่สามสิบเจ็ด
งวดที่สามสิบเจ็ดหลักสิบล่าง
สี่ สี่ตัวเดียวนี่
สี่ตัวเดียว
งวดที่สามสิบเจ็ด
ครับผม
เก้าตัวเดียวนี่หลักสิบบนนี่งวดที่สี่สิบสาม
งวดที่สี่สิบสามหลักสิบบนครับผมหลักสิบล่างงวดที่สามสิบเจ็ดครับผมเนาะ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะนี่แคปหน้าจอครับผมย้ำเน้นโค้งสุดท้าย ของปูสี่ศูนย์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มครับผมเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ โค้ดหน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม แล้วก็ล่อเลขประมาณบ่ายโมงครับผมเนาะ ถ้าได้แล้วผมจะรีบลงทางกลุ่มให้ดูครับผมเนาะตามนี้ครับผมปู แล้วปูเลยความฝันในปูบ่นี่ปู
เลข
ความฝันไว้ตีตีงเลยปู
เลขความฝัน
ครับผม
เมื่อปล่อยซุ่มนี่ไปแล้วอันมา
ครับผม
ก็เจ้าก็มาหลายหลายคน มาหลายปันลงจากรถเปล่า
ครับผมปู
อัน เลขทั้งพุ่น ดังดังเสกก็บ่ได้ว่าซั่นก็จะว่าลงจากรถถือจานดอกไม้ลงมา
อ๋อครับผม
อันศูนย์กับเก้าไม่โปดังดังว่าซั่น
ศูนย์กับเก้า
เลข เลขศูนย์กับเก้าไหมทั้งคนบ่มีหม่องซื้อแล้วเจ้ามือบ่ขายแล้วว่าซั่น
ครับผมปู
ก็จะคือวางซั่นบ่
ศูนย์กับเก้าที่ปู อืมเด็กความฝันปูครับผมเนาะ ศูนย์กับเก้าครับผม เพิ่นจับคู่บ่ปูจับคู่เก้าศูนย์นี่บ่ศูนย์เก้านี่บ่
จักแล้วก็จะว่า เลขมีศูนย์มีเก้านะ
มีศูนย์มีเก้าครับผมอ๋อเลขความฝันปูครับผมเนาะ
เป็นแม่ยิ่งเลย
ครับผมปู
ลงจากรถเก๋งเก๋งขั้นแดงๆซะนะ
ครับ
แล้วอย่างถือคันดอกไม้มาพร้อม สิมาเปิดดวง หนีเจ้ามือว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เปิดดวงหนีเจ้ามือมันดังหลาย
ครับผม
หาซื้อบ่ได้ว่าซั่น
เอานี่ครับ ตามนี้ครับผมเด้อ แคปหน้าจอครับผมย้ำเน้นโค้งสุดท้ายของปูสี่ศูนย์ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ โค้ดหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มฟรีครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะเหมือนแรงครับผม รับทรัพย์ครับผมหลังเลขออกครับ